น้ำฝนโกมลฐิติอดีตนางเอกดังเปิดใจครั้งแรกหย่าสามีฝรั่งหลังแต่งงาน สิบสอง ปี เป็นอดีตนางเอกดังในยุค เก้าสิบ ที่มีชื่อเสียงและผลงานการแสดงออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันสำหรับน้ำฝนโกมลฐิติน้องสาวของกวางกมลชนกที่ได้เดินทางกลับมาเมืองไทยในรอบ แปด ปีล่าสุดได้มานั่งเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมกับเปิดเผยครั้งแรกว่าได้เลิกรากับสามีแล้วหลังแต่งงานกันมา สิบสอง ปีและตอนนี้เป็นซิงเกิลมัมเต็มตัวโดยน้ำฝนเผยว่า ไม่ได้กลับมาเมืองไทยนานกว่า แปด ปีแล้วรอบนี้กลับมาแค่ สาม อาทิตย์เพราะลางานได้แค่นี้ กลับมารอบนี้รู้สึกว่าเมืองไทยเปลี่ยนไปเยอะมากตึกขึ้นใหม่ เต็มไปหมดเลยถนนก็เปลี่ยนขับรถหลงเพราะออกจากเมืองไทยตั้งแต่ปลายปี สองพันสอง มาตอนนี้ก็ ยี่สิบสาม ปีแล้ว ย้ายไปอยู่หลายประเทศตั้งแต่นิวยอร์กปารีสลอนดอนแล้วก็กลับมานิวยอร์กคือหลายที่จนตอนนี้อยู่นิว แฮมป์เชอร์ น้ำฝนเผยว่าตัวเองแต่งงานในปี สองพันหก แต่อยู่กันกับอดีตสามีได้ สิบสอง ปีก็หย่าและมีลูกสองคนตอนนี้คนโตอายุ สิบสี่ ปีและคนเล็กอายุ สิบ ปี หลังจากหย่ากับอดีตสามีก็แบ่งกันดูแลลูกแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ลูกอยู่กับแม่วันอาทิตย์ตอนเย็นจนถึงวันพฤหัสบดีตอนเย็นส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่กับพ่อแต่ก็ต้องช่วยกันซึ่งลูกๆเขาเข้าใจว่าหย่าคนโตอาจจะมีความสับสนเล็กๆเพราะเขากำลังวัยรุ่น น้ำฝนเผยอีกว่าตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับช่วยเด็กวัยรุ่นตั้งแต่อายุ สิบสอง ถึง สิบเจ็ด ที่เขามีมีปัญหาความประพฤติโดยจะช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กคล้ายๆกับนักจิตวิทยาแต่ว่าไม่มีสิทธิ์สั่งยาเพียงแต่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยการทำงานกับพ่อแม่ของเขาหรือปู่ย่าตายายที่เลี้ยงดูเขาให้รู้วิธีการที่จะปรับเปลี่ยนนิสัยเขายังไง น้ำฝนเผยสาเหตุที่ลาการบันเทิงแล้วไปอยู่เมืองนอกก็เพราะว่ามีแพลนอยู่แล้ว แต่ไม่ได้บอกใครไม่ได้บอกสื่อเท่านั้นเองแต่ว่าบอกครอบครัวความรักทำให้คนตาบอดตอนนั้นก็มีแฟนคบกันมาระยะหนึ่งแล้วแล้วเขาทำงานอยู่ที่นิวยอร์กเราก็อยากไปนิวยอร์กด้วยอยากไปเรียนภาษาอังกฤษ ตอนนั้นก็ไปเรียนเพิ่มหลังจากจบละครเรื่องสุดท้ายก็เดินทางไปเมืองนอกเลย